Positive Self Talk โปรแกรมจิตในยามเช้า สำนึกรู้คุณทุกสรรพสิ่ง ฟังตอนเช้าทันทีที่ตื่นนอน ฟังต่อเนื่องอย่างน้อย ยี่สิบเอ็ดถึงเก้าสิบ วัน ชีวิตเปลี่ยนแปลง คำพูดจะกลายเป็นคาถาศักดิ์สิทธิ์ เพียงคุณป้อนคำพูดดีๆ ให้จิตใต้สำนึกต่อเนื่องทุกวัน จะช่วยเสริมพลัง และความมั่นใจในการสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยให้กับคุณ ฉันเป็นคนโชคดี ฉันเป็นคนโชคดี ขอบคุณความโชคดีของฉัน ขอบคุณที่เช้าวันนี้ฉันได้ตื่นขึ้นมาใช้ชีวิตอีกหนึ่งวัน ขอบคุณเช้าวันใหม่ที่สดใสเบิกบานของฉัน ขอบคุณชีวิตอันล้ำค่าของฉัน ขอบคุณตัวฉันเองที่เป็นทรัพย์สินที่มีค่ามากที่สุด แพงที่สุดในชีวิต ขอบคุณ ขอบคุณตัวฉันเองที่อนุญาตให้เป็นคนประสบความสำเร็จ ขอบคุณความรู้สึกที่เต็มไปด้วยพลังแห่งความรัก ขอบคุณคุณภาพชีวิตของฉันที่ดีขึ้นตลอดเวลา ขอบคุณอากาศที่ฉันได้หายใจ ขอบคุณดวงตาที่ช่วยให้ฉันได้มองเห็นอย่างกระจ่างชัด ขอบคุณดวงตาที่ทำให้ฉันมองเห็นโอกาสดีๆรอบตัว ขอบคุณหูของฉันที่ได้ยินได้ฟังแต่สิ่งที่ดีๆ สิ่งที่สร้างสรรค์ ขอบคุณปากของฉันที่พูดแต่สิ่งที่ดีงาม พูดได้ทรงพลัง ขอบคุณน้ำเสียงของฉันที่น่าฟัง ช่วยแสดงออกถึงพลังแห่งความสร้างสรรค์ ขอบคุณมือและแขนของฉันที่ช่วยให้ฉันทำทุกสิ่งทุกอย่างได้สะดวกสบาย หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ขอบคุณขาและเท้าทั้งสองข้างของฉัน ที่ทำให้ฉันก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคง ได้พบแต่สิ่งที่ดีๆ ขอบคุณหัวใจที่กล้าแกร่งของฉัน ที่ทำงานได้อย่างราบรื่น ดีเยี่ยมในทุกวัน ขอบคุณหัวใจที่เติมเต็มความรักความอบอุ่น ขอบคุณอวัยวะทุกส่วนของร่างกาย ที่ทำงานได้อย่างสมบูรณ์ยอดเยี่ยม ขอบคุณเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายที่ซ่อมแซม ฟื้นฟูตัวเองได้อย่างสมบูรณ์ในทุกวัน ทำให้ฉันสุขภาพร่างกายแข็งแรง และสดชื่นกระฉับกระเฉง ขอบคุณอาหารที่หล่อเลี้ยงชีวิตของฉันให้สมบูรณ์ ขอบคุณสมองอัจฉริยะที่ทำให้ฉันมีความคิดสร้างสรรค์ เต็มไปด้วยไอเดียดีๆ ขอบคุณความสามารถในการเรียนรู้ของฉัน ฉันเรียนรู้เข้าใจง่าย ขอบคุณ ขอบคุณความฝันในชีวิตที่ทำให้ฉันมีเป้าหมายชัดเจน มีความปรารถนาที่แรงกล้า ทำทุกอย่างได้สมปรารถนา ขอบคุณสำหรับชีวิตในฝันของฉัน ขอบคุณหน้าที่การงานที่นำไปสู่ความสำเร็จ ขอบคุณพลังแห่งความศรัทธาในศักยภาพของฉัน ขอบคุณกัลยาณมิตรทุกคนที่สนับสนุนและรักฉัน ขอบคุณทุกคนที่ส่งเสริมให้ฉันเติบโต ขอบคุณทุกคนที่เกื้อกูลสนับสนุนฉันตลอดมา ขอบคุณสำหรับความรัก ความสัมพันธ์ที่งดงามในชีวิตของฉัน ขอบคุณครอบครัวที่อบอุ่นของฉัน ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ของฉันที่รักเมตตาปรารถนาดีต่อฉัน ขอบคุณความรักจากพี่น้องที่ดูแลเอาใจใส่ เป็นกำลังใจให้กันเสมอมา ขอบคุณครุในตัวฉันที่เชื่อมต่อสื่อสารกับตัวฉันได้อย่างชัดเจน ขอบคุณสำหรับการตระหนักรู้และเข้าถึงองค์ความรู้ทุกอย่างที่ฉันอยากรู้ ขอบคุณชีวิตที่มีค่าและมีเอกลักษณ์ของฉัน ขอบคุณทุกสิ่งที่ทำให้ฉันมีความสุข ขอบคุณทุกช่วงเวลาที่ทำให้ฉันเติบโต ขอบคุณจิตใจที่แข็งแกร่งของฉัน ขอบคุณความสำเร็จที่ฉันได้รับ ขอบคุณความล้มเหลวที่ช่วยสอนและเป็นบทเรียนทำให้ฉันเติบโต ขอบคุณทุกการเรียนรู้และการเติบโต ขอบคุณความมั่งคั่ง อุดมสมบูรณ์รอบตัวฉัน ขอบคุณการค้นพบศักยภาพที่ยิ่งใหญ่ในตัวฉัน ขอบคุณตัวฉันที่กำลังกลายเป็น ขอบคุณตัวฉันที่อยากเป็น ขอบคุณจักรวาลสำหรับพรที่มอบให้ฉันทุกวัน ชีวิตฉันดีขึ้นตลอดเวลา ขอบคุณจักรวาล ขอบคุณจักรวาลที่รักฉัน ขอบคุณครูอาจารย์ ผู้มีพระคุณที่อบรมสั่งสอน ให้ความรู้ ทำให้ฉันเติบโต สามารถสร้างงาน สร้างอาชีพ เลี้ยงชีพและเลี้ยงดูครอบครัว คนที่รักได้อย่างมั่งคั่งเหลือเฟือ ขอบคุณงานของฉัน ที่เติมเต็มความปรารถนาด้านการเงิน ความคิดของฉันที่เต็มไปด้วยพลังแห่งความสร้างสรรค์ ขอบคุณไอเดียพันล้านของฉัน ขอบคุณทุกความรู้สึกที่เติมเต็มจุดประสงค์ของการใช้ชีวิตของฉัน ขอบคุณความฝันในชีวิตที่สมปรารถนาแล้ว ขอบคุณอิสรภาพทางการเงิน ขอบคุณอิสรภาพทางเวลาที่ฉันได้รับ ขอบคุณความไว้วางใจในตัวเองที่เติบโตขึ้นทุกวัน ขอบคุณพลังแห่งความศรัทธาในศักยภาพของฉัน ขอบคุณทุกคนที่ช่วยให้ฉันเติบโต ขอบคุณทุกคนที่ช่วยสนับสนุนฉัน ขอบคุณทุกคนที่ช่วยให้ฉันมีชีวิตมั่งคั่งในทุกความเป็นไปได้ ขอบคุณ ขอบคุณตัวฉันเองที่รักตัวเอง เห็นคุณค่าในตัวเอง ฉันรักและปรารถนาดีต่อทุกคนบนโลกใบนี้ ฉันมีเมตตาและให้อภัยทุกคน ที่อาจเคยทำให้ฉันผิดหวังเสียใจ ขอบคุณตัวเองที่เป็นคนคิดบวก ขอบคุณตัวเองที่เป็นคนเข้มแข็งและอดทน ขอบคุณจิตใต้สำนึกของฉันที่ส่งมอบความรัก ความมั่งคั่งให้กับฉัน ฉันเป็นคนฉลาดในการใช้ชีวิตทั้งทางโลกและทางจิตวิญญาณ ฉันภูมิใจในสิ่งที่ฉันเป็น ฉันรักในสิ่งที่ฉันทำ ฉันมั่นใจและเห็นคุณค่าในตัวเองเสมอ ฉันเชื่อมั่นในตัวเองอย่างสุดหัวใจ ฉันเป็นฉันในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด ฉันเป็นคนร่าเริงแจ่มใส ฉันเป็นคนพูดเก่ง ฉันเป็นคนที่สื่อสารได้อย่างยอดเยี่ยม ฉันมีพรสวรรค์ในการพูด ฉันมีพรสวรรค์ในการสร้างเงินล้าน ฉันรักคุณสมบัติทุกอย่างที่เป็นฉัน ฉันประสบความสำเร็จในชีวิต ความปรารถนาของฉันเป็นจริง และสร้างความสุขให้กับฉันทุกวัน ฉันมีความสุขในทุกด้าน ฉันมีความสุขในทุกวัน ฉันสร้างคุณค่าให้แก่ตัวเอง และส่งมอบคุณค่าให้กับผู้อื่น จิตใต้สำนึกของฉัน ค้นหาศักยภาพ เพื่อการพัฒนาตัวเอง ขอบคุณจิตใต้สำนึกของฉัน ที่มอบความรัก มอบความมั่งคั่งให้กับฉัน ฉันตระหนักถึงคุณค่าของชีวิตอันล้ำค่า ชีวิตฉันดีขึ้นตลอดเวลา ฉันรักตัวเอง ฉันเห็นคุณค่าในตัวเอง ฉันให้อภัยตัวเองเสมอ ขอบคุณทุกคนที่รักฉัน ขอบคุณทุกคนที่ฉันรัก ขอบคุณทุกคนที่ช่วยฉันเติบโตอย่างมั่นคง ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนเกื้อกูลฉัน ขอบคุณสำหรับความรัก ความสัมพันธ์ที่งดงามในชีวิตของฉัน ขอบคุณสำหรับการตระหนักรู้ ขอบคุณชีวิตที่เป็นเอกลักษณ์ของฉัน ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้ฉันมีความสุข ขอบคุณทุกช่วงเวลาที่ทำให้ฉันเติบโต ขอบคุณความสำเร็จของฉัน ขอบคุณความล้มเหลวที่ช่วยสอนและเป็นบทเรียนให้ฉัน ขอบคุณทุกการเรียนรู้และเติบโต ขอบคุณความอุดมมั่งคั่งรอบตัวฉัน ขอบคุณการค้นพบศักยภาพในตัวฉัน ขอบคุณตัวฉันที่กำลังกลายเป็น ขอบคุณสำหรับพรที่ฉันได้รับทุกวัน ชีวิตฉันดีขึ้นตลอดเวลา ขอบคุณความคิดสร้างสรรค์ พลังความคิดบวกของฉัน ขอบคุณทุกความรู้สึกที่เติมเต็มในจิตวิญญาณของฉัน ขอบคุณธุรกิจการงานของฉัน ที่เติบโตเติมเต็มความปรารถนาด้านการเงิน เวลา และการใช้ชีวิตที่อิสรภาพของฉัน ขอบคุณความฝันในชีวิตที่สมปรารถนา ขอบคุณความไว้วางใจในตัวเองที่เติบโตขึ้นทุกวัน ขอบคุณพลังแห่งความรัก ความศรัทธาในศักยภาพของฉันที่กำลังเพิ่มขึ้นทุกวัน ทำให้ฉันมีกำลังใจและเชื่อมั่นว่าทุกสิ่งเป็นไปได้ ขอบคุณทุกสรรพสิ่งรอบกายที่เกื้อกูลสนับสนุนฉันทุกเรื่อง ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน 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 ฉันไม่จำเป็นต้องไล่ล่าเงิน แต่เงินเดินทางเข้ามาหาฉันทุกวันอยู่เสมอ ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่รักฉัน อยู่กับฉันเสมอ ขอบคุณเงินที่ทำให้ชีวิตของฉัน มีความสุข สมบูรณ์และมีอิสรภาพ ฉันอยู่เหนือโชคชะตาทั้งปวง ทุกสิ่งในชีวิตที่ฉันปรารถนาที่จะประสบความสำเร็จ ไม่มีสิ่งใดมาขัดขวาง ฉันอนุญาตให้ตัวเองคิดถึงความสำเร็จเท่านั้น ฉันเกิดมาเพื่อประสบความสำเร็จเท่านั้น ฉันไว้ใจตัวเอง ไว้วางใจทุกสิ่งบนโลกใบนี้ ไว้วางใจในความดีงามทุกสรรพสิ่งตลอดเวลา ทุกอย่างจะประสบความสำเร็จ เพียงฉันสงบและวางใจลงมือทำอย่างดีที่สุด ขอบคุณตัวฉันเองที่ยืนหยัดในการทำสิ่งที่ดีงาม ขอบคุณตัวฉันเองที่มีความชาญฉลาด มีไหวพริบ มีสติปัญญา ขอบคุณตัวเองที่เป็นคนที่ลงมือทำทันที ขอบคุณตัวเองที่เป็นคนบริหารจัดการเวลาได้อย่างดีเยี่ยม ขอบคุณที่ฉันเคารพตัวเอง ขอบคุณที่ฉันมองเห็นคุณค่าในตัวเอง ฉันรักตัวเอง ฉันศรัทธาในตัวเองเสมอ ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้ฉันมีความสุข ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้ฉันมีความเจริญรุ่งเรือง ทั้งในด้านการเงิน การงาน สุขภาพ และความรัก ฉันเป็นคนที่โชคดีที่สุด ขอบคุณตัวเองที่สุด ฉันรักเธอ ฉันขอโทษ ที่บางครั้งฉันอาจจะทำร้ายเธอโดยไม่ตั้งใจ โปรดให้อภัยฉัน ขอบคุณ ฉันขอจดจำสิ่งที่ดีๆ ที่ฉันได้ทำในวันนี้ ขอให้สิ่งที่ดีๆ ที่ฉันได้ทำในวันนี้ ขยายผล งอกงาม เพิ่มพูนขึ้นอย่างมหาศาล สิ่งที่ไม่ดีในวันนี้ มันเป็นแค่บทเรียน และทำให้ฉันเก่งมากขึ้น เป็นคนที่ยอดเยี่ยมมากขึ้น ฉันเป็นอัจฉริยะ ฉันมีสมองเงินล้าน ขอบคุณจริงๆที่เงินล้านเดินทางเข้ามาในบัญชีของฉันง่ายๆสบายๆทุกวัน ฉันโชคดีทางด้านการเงิน ฉันโชคดีในเรื่องการงาน ฉันโชคดีในเรื่องของความรัก ฉันโชคดีในเรื่องสุขภาพ ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันพร้อมแล้วที่จะเปิดรับความมั่งคั่งเหลือเฟืออย่างไร้ขีดจำกัด ฉันอนุญาตให้ตัวเองได้รับข่าวดีทางด้านการเงินตั้งแต่เช้า ฉันได้รับข่าวดีทางด้านการเงินแล้ว ฉันได้รับข่าวดีทางด้านการเงินแล้ว ขอบคุณที่เงินก้อนใหญ่เข้ามาหาฉันในวันนี้ ขอบคุณจริงๆ ฉันมั่งคั่งเหลือเฟือรวดเร็วราวปาฏิหาริย์ เงินไหลมา เงินไหลมา เงินเข้าบัญชีฉันอย่างง่ายๆ สบายๆ เงินไหลมาดังสายน้ำที่มั่งคั่ง ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณธุรกิจการงานของฉัน ที่สร้างรายได้ให้ฉันมหาศาลทุกวัน ขอบคุณธุรกิจการงานของฉันที่เติบโตรุ่งเรือง ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์และทุกสกุลเงินทั่วโลก ที่ไหลเข้ามาในบัญชีของฉันทุกวัน ฉันได้รับเงินเข้าบัญชีง่ายๆ สบายๆทุกวัน ขอบคุณลูกค้าที่สนับสนุนฉันทุกวัน ฉันมั่งคั่งเหลือเฟือ ฉันได้รับการสนับสนุนจากทุกคน ฉันได้รับความรักและการสนับสนุนของจักรวาล ขอบคุณจักรวาล ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย และเทวดาที่คุ้มครองฉันให้ปลอดภัย จากโรคภัยและอันตรายทั้งปวง ฉันขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเทพเทวดาที่คุ้มครอง ขอให้ท่านมีความสุข ขอบคุณ ขอบคุณในความโชคดี ความมั่งคั่งเหลือเฟือของฉัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ